ในตอนนี้นะครับ เราจะพูดถึงเรื่องของการเป็นผู้จัดการประชุม หรือว่าเป็น host นะครับ วิธีการในการตั้งตนเป็น host นะครับ ก็ให้ไปคลิกที่ Host a Meeting ตรงนี้นะฮะ แล้วเลือกไปที่ with video on ก็คือเปิดกล้องนะครับ คลิกเข้าไปเลยนะฮะนะถ้ามีกล่องโต้ตอบขึ้นมาก็ Open Zoom นะครับ คลิกปุ่มนี้นะครับ รอสักพักหนึ่งนะ โอเค เราก็จะถามว่า ให้ Join with Computer Audio ไหมนะครับ คือ เชื่อมต่อเสียงไหมนะก็คลิกไป ตัวนี้เลยนะครับ โอเค กล้องเปิดแล้วนะครับ ตอนนี้เราเห็นแค่ Dialog นี้นะฮะ เราคลิกปุ่มนี้เพื่อเต็มหน้าจอก็ได้นะครับ โอเคนะครับ ทีนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะ ให้ ผู้ร่วมประชุมเข้ามา ในห้องของเรานะครับ เราก็คลิกไปที่ invite ที่นี่นะครับ คลิกเข้าไป คือการ invite เนี่ยมันทำได้หลายอย่างนะครับ แต่ที่ง่ายๆเลยก็คือ copy url ครับ ตอนนี้เราคลิกปุ่มนี้เนี่ยมันจะ copy url แล้วนะครับ ที่จะส่งให้กับ คนที่จะเข้าร่วมประชุมคนอื่นๆนะครับ ได้เข้ามาประชุมกับเรานะฮะ คือ copy ไปแล้วเนี่ยปุ๊บเนี่ยมันหน้าตามันจะเป็นอย่างนี้นะครับ เราจะได้เป็นแบบนี้มา เราก็ ส่งตัวนี้นะครับให้กับเพื่อนนะครับในกลุ่ม ไลน์ อะไรก็ได้นะครับ แล้วเวลาเขาคลิกไอ้ตัวลิงก์เนี่ยมันก็จะเข้ามาที่ห้องประชุมของเราทันทีเลย นะครับ หรือนะฮะใช้ copy in invitation นะครับ คลิก copy ไป นะฮะ แล้วก็ส่งให้เพื่อนนะครับ นี่มันก็จะมี ไอ้ตัวที่เป็นในเรื่องของ meeting id แล้วก็ password นะครับ ก็ส่งให้เพื่อนเลยนะครับ